สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ก็คือน้องขวัญทองนะคะ ที่เคยลงคลิปช็อตไปหลายๆคลิปนะคะ ที่เป็นวัวท้องแรกค่ะ นี่ค่ะ จะใกล้จะถึงถึงวันคลอดแล้ว คืออันนี้จะผสมผสมตัวนะคะ ไม่ได้ผสมหลอด จำได้ว่าผสมวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะ ปี ยี่สิบสี่มิถุนาปีหกเจ็ดค่ะ ทีแรกก็หวั่น ก็แอบแบบกลัวว่าเออกลัวจะไม่ติดผสมไม่ผสมไม่ติดนะคะ เอาไปมาพอถึงเดือนคลอด คือเราจะลุ้นมาตลอดว่าติดไหมผสมติดไหมเพราะเขาเป็นวัวท้องแรกนะคะ เขามีการเป็นสัตว์ครั้งหนึ่ง แล้วก็ผสมแค่ครั้งเดียว ก็ติดเลยนี่ค่ะ พอเห็นอาการแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออก็ก็โล่งอกว่าเออคือเขาท้องจริง ผสมติดจริงๆนะคะพี่น้อง อันนี้จะเป็นแม่เขานะคะ เป็นแม่ ชื่อว่าแม่ทอง อันนั้นคือน้องสาวเขาค่ะ น้องสาวเขาจะอายุได้ประมาณปี ปีกับอีกสามเดือนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือแม่ท้องก็คือผสมแล้วจ้า ผสมแล้ว ผสมตัวค่ะ ผสมตัวเหมือนกัน อันนี้ก็แอบรอลุ้นค่ะ ลุ้นทุกวันว่าจะ คลอดวันไหน อันนี้แดดก็ยังร้อนอยู่ค่ะ ก็ก็เลยแบบว่ายังไม่ได้เอาออกไปให้ เล็มหญ้าอีก แดดยังร้อนอยู่ นี่ค่ะ รอลุ้นทุกวัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฝ้าระวังอยู่ค่ะ แต่นมเขาก็แบบว่า นมเริ่มจะเอนี่แล้ว เป็นวัวท้องแรกค่ะ นี่ค่ะ คิดว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งค่ะ ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่ง รอลุ้นทุกวันค่ะ เป็นกำลังใจให้วัวสาวท้องแรกด้วยนะคะ น้องขวัญทองค่ะ ขอบคุณค่ะ